คืนนี้คืนสุดท้ายงาน
วันนี้มีไฟเทศมี
พระราชทานเพลิงศพพระครูประภัศร์ศรีนุสรณ์
มีสวรรค์ฟ้าไปหาดอกได้หมดแล้ว
คณะสงฆ์ อำเภอแจ้ห่มเป็นเจ้าภาพในคืนค่ำคืนนี้ครับ
คณะแรกก็เป็นคณะสงฆ์อำเภอแจ้ห่มนะครับคณะที่สองก็เป็นคณะของศรัทธาวัดดงนั่ง คณะที่สามก็เป็นคณะ
ครับสำหรับที่นายโยมในการสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้นะครับเดินทางมาถึงขอเชิญนะครับนั่งเส้นทางที่ตะวันออกเลยนะครับเออเก้าอี้มีให้นั่งหลายๆอยู่นะครับ และนั่งที่ตะวันตก ครับพนมมือนะครับ ครับลำดับต่อไปจุด เทียนเครื่องทองน้อยนะครับขอกราบอาราธนาพระครูวิสารธรรมคุณ รองเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่ม เจ้าอาวาสวัดดงเย็นเป็นผู้ จุดขอกราบอาราธนาครับ
สการเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
พระครู สันติธนารัตน์ครับเจ้าอาวาสวัด สาแพะเป็นผู้ จุดเทียนขอกราบอาราธนาครับ ครับคนครับ ครับคนขับรถของ
ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
ทัสสะกุศลธรรมากุศล ธรรมาพยากตาธรรมากตเม ธรรมา ยสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังจิตังอุปานังโหติโสมนาสสหคตังญาณสัมปโยตังรูปารามนังวาสัทธา มนังวาคันธารามนังวาราสารามนังวาโพธ ปารามนังวาธรรมา รามนังวายังยังวา พระปตาสมิงสมัยเยภาโส อวิเคโพโหติเยวาปนาถาสมิงสมัยเยอัญเย อธิปติจาสโมปันนา รูปิโนธรรม อิเมธรรมากุศลาปัญจ ขันธารูป ขัน เวทนาขันโนสัญญาขันโนสังขาร ขัน วิญญาณ ขันโททัตถากตโม รูป ขันโท กินจิรูปังอติตานาคตปัจจุบันนังอาจตังวา อาวาโอราริกังวาสุขุมังวาอินังวาปณิตัง ยังทุเรวาสันติเกวาตเทกาชังอภิสัน หิตัวอภิสังขิปิตัวยังโอจาติโร คันโนสังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิ อสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิ อสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโย อสังขหิตังชาปัญญาติโยคันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติโมคคลปัญญาติ อิตาวตาโบครานังโบคราปัญญาติสมยาวิโมโตอสมยาวิโมโตโกปะธัมโมโกปะธัมโมปริหารธัมโมอปริหารธัมโมเจตนาภาโพอนุราคนาภาโพโพโทชโนโคตระโพภโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภา นิยาโตอนิยาโตปริปันนโกภเรติโตอะระหะอะระหันตายปฏิปันโนบุคโรอุปราภาติชาชิกาธาปรมาเทนะ มันดายโยชาชิกาโทปรมาโทตโตโสบุคโรอุปราภาติชาชิกาธาปรมาเทนาทินาเยวังวาตาเพ อาชานาหิเมขังอันจิโบ อุปราภาติชาชิกาธาปรมาเทนาเตนาวัตเลวาตาเพโยชาชิกาโทปรมาโทตโตโสโบคโรอุปราภาติชาชิกาธาปรมาเทนาติเมชา เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมุลาเยวะ กุศลมุลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศล สัพเพเตกุศลมุเลนะเอกมูลาเยวะปนากุศลมุเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาหิตุปัจจโยอารามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรนชาตปัจจโยปัญ ชาตปัจจโย
เสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมมโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอธิปัจจโยนันทิปัจจโยวิคตปัจจโย วิคตปัจจโย
สา